สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูหยงค่ะ สัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยโรงเรียนของเราไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆได้เรียนรู้กับครูวิเกี่ยวกับสัญลักษณ์ของโรงเรียนไปแล้ว วันนี้นะคะ คุณครูหยงจะพาเด็กๆไปรู้เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ ภายในโรงเรียนค่ะ เด็กๆอยู่บ้านตอนนี้เรียนออนไลน์ ไม่ได้มาโรงเรียนก็ยังไม่รู้ว่าโรงเรียนมีสถานที่ต่างๆอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูหยงจะพาไปดูกันเด็กๆมาโรงเรียนนะคะ เด็กๆก็จะมาถึงหน้าประตูของโรงเรียนของเรานะคะ ประตูโรงเรียนของเรานะ ก็จะมีจุดคัดกรองนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะเข้าไปในโรงเรียน เด็กๆต้อง ผ่านจุดคัดกรองนี้ก่อนนะคะ วัดอุณหภูมิของตนเองนะคะ แล้วก็ติดสติกเกอร์ แล้วอย่าลืมนะคะ เจลล้างมือนะคะเด็กๆ ไหว้ศาลพระภูมิประจำโรงเรียนของเราที่ปกปักรักษาคุ้มครองโรงเรียนของเราด้วยนะคะ และนี่ก็คือศาลาคุณย่าไว้ให้เด็กๆนั่งพักผ่อนนะคะ และเดินฝั่งมาฝั่งนี้นะคะ เด็กๆก็จะเห็นอาคารเรียนของพี่ประถมนะคะแวดล้อมในโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะมีสวนนกค่ะ แล้วก็จะมีสวนจราจรฝั่งนี้นะคะ เอ๊ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ตรงสวนจราจรเด็กๆได้เรียนกับคุณครูวิไปแล้ว ว่ามีต้นอะไรอยู่นะคะ เด็กๆ ต้นรสสุคนใช่ไหมล่ะคะ บริเวณนี้นะคะก็คือหน้าเสาธงค่ะเด็กๆ หน้าเสาธงนะคะ ไว้ให้เด็กๆเคารพธงชาติในตอนเช้าค่ะ ในหน้าเสาธงนั้นนะคะ จะมีถ้ำแม่พระให้เด็กๆนะคะไหว้เพื่อที่จะได้ปกปักรักษาคุ้มครองเด็กๆค่ะ ตรงกันข้ามกับเสาธงของเรานะคะ จะเป็นห้องธุรการนะคะ ไว้ให้ผู้ปกครองมาติดต่อกับทางโรงเรียนที่ห้องนี้นะคะ และข้างๆนะคะ ก็จะเป็นห้องของคุณครูผู้จัดการค่ะเด็กๆ ห้องนี้นะคะ และห้องนี้นะคะก็คือห้องของคุณครูผู้อำนวยการค่ะ มีชื่อด้วยนะคะคือห้องรถสุคนค่ะ และอีกฝั่งนะคะก็จะเป็นอาคารเรียนอาคารที่2ค่ะ เป็นอาคารเรียนของพี่ประถมนะคะ และตรงนี้นะคะก็คือบริเวณโรงอาหารของโรงเรียนของเราค่ะ เด็กๆจะได้มาซื้อขนมซื้อน้ำในบริเวณนี้นะคะ ก็คือโรงอาหารนั่นเองค่ะ แต่เด็กๆอนุบาลนะคะ จะทานอาหารตรงที่ห้องของตนเองค่ะ จะมีโต๊ะไว้ให้เด็กๆ ใช้ทานอาหารเป็นส่วนตัวค่ะนะคะ ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นไว้ให้เด็กๆนั้นมาเล่นนะคะ เด็กๆ เวลาเด็กๆเปิดเทอมแล้ว เด็กๆจะได้มาเล่นที่สนามนี้นะคะ หลังห้องตรงสนามเด็กเล่นนะคะ ก็จะเป็นห้องคอมพิวเตอร์ค่ะ ที่อยู่ด้านหลังสนามเด็กเล่นนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็น ห้องของคุณครูเงาะค่ะ ชั้นอนุบาล 1/2 และนี่ก็คือนะคะอาคารเรียนของพี่อนุบาล 2 และก็อนุบาล 3 ค่ะ แล้วก็จะมีสนามเด็กเล่นอีกสนามหนึ่งนะคะ ไว้ให้เด็กๆได้เล่นสนามเด็กเล่นของเล่นพวกนี้นะคะ เวลาเด็กๆมาโรงเรียนมาเล่นกันก็คือห้องเรียนของเราค่ะ ห้องเรียนชั้นอนุบาล 1/1 ค่ะ เมื่อกี้ไปดูห้องเรียนของคุณครูง้อมาแล้วใช่ไหมล่ะคะ ในบริเวณของห้องของเรานะคะ ที่คุณครูบอกไว้ว่า โรงอาหารนั้นจะแยกมาให้เด็กๆได้นั่งรับประทานอาหารกันตรงนี้นะคะ เวลาเด็กๆมาโรงเรียนนะคะ เด็กๆจะได้ทานอาหารตรงนี้นะคะ จะไม่ได้ไปที่โรงอาหารกับพี่ๆเขานะคะ เด็กๆ เพราะมีที่แยกไว้ให้เด็กๆ ส่วนนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ ไว้ใช้ให้เด็กๆอนุบาลมาใช้จะแยกเป็นผู้หญิงและก็เป็นผู้ชายนะคะ แต่ถ้าผู้ชายเวลาอื่นก็จะมาใช้ที่ห้องนี้ได้นะคะ นี่ก็คือห้องน้ำใช้สำหรับเด็กผู้ชายค่ะ เวลาเด็กผู้ชายมาฉี่ก็จะมาฉี่ที่ก๊อกนี้นะคะ เมื่อฉี่เสร็จแล้วก็ให้เด็กๆนะคะ กดน้ำเพื่อ ล้างฉี่ของตนเองแล้วก็อย่าลืมนะคะ เด็กๆก็มาล้างมือที่อ่างให้สะอาดนะคะ เด็กๆได้รู้จักสถานที่ต่างๆในโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เรามาทบทวนกันค่ะ ถ้าครูชูภาพขึ้นให้เด็กๆนั้นน่ะ ปฏิบัติ ตาม ในสถานที่นั้นๆนะคะ อย่างเช่น ภาพอะไรคะ สนามเด็กเล่นใช่ไหมล่ะคะ เด็กๆทำอะไรคะ ทำเลยค่ะ วิ่งเล่นใช่ไหมล่ะคะ เอาละค่ะ ดูภาพอีกครั้งนะคะ ภาพอะไรคะ หน้าเสาธงใช่ไหมล่ะคะ เด็กๆต้องทำอะไรนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เคารพธงชาติ เอ๊ะภาพไหนอีกคะ ภาพอะไรคะ ศาลพระภูมิตอนที่เด็กๆเดินเข้ามาในโรงเรียนเด็กๆควรทำยังไงนะคะ อ๋อไหว้ศาลพระภูมิ ให้ปกปักรักษาคุ้มครองเด็กๆ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ บริเวณต่างๆในโรงเรียนสถานที่ต่างๆนะคะ เด็กๆก็ควรที่จะรักษาและดูแลนะคะ ใช้สถานที่ต่างๆให้ถูกต้อง ห้องน้ำไว้ใช้สำหรับเข้าไปฉี่หรืออึก็ควรที่จะรักษาความสะอาดเผื่อคนที่เขามาใช้ต่อนะคะ สนามเด็กเล่นมีไว้ให้เด็กๆนั้นเล่น และก็ควรที่เล่นอย่างระมัดระวังด้วยนะคะ และก็ โต๊ะ โรงอาหารใช่ไหมล่ะคะ เป็นที่รับประทานอาหารเด็กๆก็ควรที่จะไปนั่งรับประทานอาหารตรงนั้นนะคะ เด็กๆ เอาละค่ะ วันนี้คุณครูก็มีสาระดีๆเพียงเท่านี้ ลาไปก่อนค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ